พี่ซีด เอาละพี่ซีดวันนี้เรากลับมาแล้วสวัสดี ตายตาย
I am speed.
ここはある程度片付いた。
ตัดหำแม่งเลย
ご給品を受け取ってください。
ผมโดนแทงมานะ
ไอ้เฮียก้ามันมีกูเชี่ยมันมาตอนไหนวะ
แค่น่าจะง่วงหน่อยหนึ่งนะแล้วก็ไม่มีอะไรมากไปกว่านี้นะ ทุกอย่างโอเคนะ
ตัดหำแม่งเลย
ระเบิดตูม
飛んでけー。
เอามาให้กูดิพี่เดี๋ยวกูใส่ให้
ผมโดนแทงมานะแค่น่าจะง่วงหน่อยหนึ่งนะแล้วก็ไม่มีอะไรมากไปกว่านี้นะ ทุกอย่างโอเคนะ
大事に使ってくださいね。
ไอ้เฮียก้ามันมีกูเชี่ยมันมาตอนไหนวะ
ตูม เอามาให้กูดิพี่เดี๋ยวกูใส่ให้
หำแม่งเลย
ご給品を受け取ってください。
ผมโดนแทงมานะแค่น่าจะง่วงหน่อยหนึ่งนะแล้วก็ไม่มีอะไรมากไปกว่านี้นะ
ไอ้ก้ามันมีกูไอ้เหี้ยมันอยู่ข้างหลังกู
ทุกอย่างโอเคนะ
ตูม
ตัดหำแม่งเลย
เฮียพ่อโอ้ยไม่อยู่บนยอดนู่นเลยนะ
ผมโดนแทงมานะ
จริงๆผมก็มีลูกน้องนะครับแต่ลูกน้องมันไม่โหดเท่าผมไงผมต้องลงมือเอง
แค่น่าจะง่วงหน่อยหนึ่งนะแล้ว ก็ไม่มีอะไรมากไปกว่านี้นะ ทุกอย่างโอเคนะ
ตัดหำแม่งเลย
具合の悪い方から順番に。
เป็นอะไรกับระบบทางเดินหายใจเหรอนาย
ระเบิดตูม
ผมโดนแทงมานะแค่น่าจะง่วงหน่อยหนึ่งนะแล้ว
โอ้โหน้องเบาเล่นตัวแบบนี้เดี๋ยวน้องเจอ 90 นิ้วพี่
ก็ไม่มีอะไรมากไปกว่านี้ ทุกอย่างโอเคนะ
大事に使ってくださいね。
เออ
回復完了。
ตัดหำแม่งเลย
ผมโดนแทงมานะแค่น่าจะง่วงหน่อยหนึ่งนะแล้ว
เป็นอะไรกับระบบทางเดินหายใจเหรอนาย
ระเบิดตูม
補給品を受け取ってください。
ตัดหำแม่งเลยขอตังค์20เด็
痛いの痛いの。飛んでけ
โอ้โหน้องเบาเล่นตัวแบบนี้เดี๋ยวน้องเจอ 90 นิ้วพี่
ผมโดนแทงมานะ แค่น่าจะง่วงหน่อยหนึ่งนะแล้วก็ไม่มีอะไรมากไปกว่านี้นะ
เป็นอะไรกับระบบทางเดินหายใจเหรอนาย
ทุกอย่างโอเคนะ
ระเบิดตูม
補給品を受け取ってください。
ผมโดนแทงมานะแค่น่าจะง่วงหน่อยหนึ่งนะแล้วก็ไม่มีอะไรมากไปกว่านี้
ไอ้เคียก้ามันมีกู เคียมันมาตอนไหนวะ
ทุกอย่างโอเคนะ
ตูม
具合の悪い方から順番に。
ผมโดนแทงมานะแค่น่าจะง่วงหน่อยหนึ่งนะแล้ว
มึงอยากเห็นใช่ไหมว่านรกในฝีมือมันเป็นยังไงมึงดม
ก็ไม่มีอะไรมาก ทุกอย่างโอเคนะ
ตัดหำแม่งเลย
นี่แหละ PB
わかった。
ซี๊ดซ๊าด
นี่แหละ PB เฮ้ยนี่แหละ PB